อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะ
ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ห้าสิบเอ็ด เจ้าเฟยเอ๋อเธอทำแบบนี้ทำไม ฉันก็แค่ อยากที่จะเหยียบย่ำคนที่เอาแต่สูงส่งอย่างเธอให้จมดิน แจ้งเตือน การรวมไฟล์สำเร็จ เจ้าเฟยเอ๋อเธอทำอย่างนี้ทำไม ใช่แล้วล่ะ ชูเหยียน อุบัติเหตุรถคว่ำนะ ฉันเป็นคนทำเอง ฉันก็แค่อยากจะเหยียบย่ำคนที่เอาแต่ทำตัวสูงส่งอย่างเธอให้จมดินยังไงล่ะ ส่งสำเร็จ ทางเข้าที่จอดรถ ทำไมเจ้าเฟยเอ๋อยังไม่ออกมาอีก นี่เป็นทางเข้าลานจอดรถนะ เธอจะไปไหนได้ล่ะ ในลานจอดรถ ดีนะที่ฉันฉลาดและหลบอยู่ในลานจอดรถนี่ ฉันต้องถ่ายภาพดีๆได้แน่ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยช่วยช่วยด้วย ทำไมยังไม่ออกมาอีก วีโววีโวทำไมมีรถพยาบาลมาล่ะ หรือว่าเจ้าเฟยเอ๋อจ้ะ ข่าวมาอีกแล้ว เป็นคลิปเสียงของเจ้าเฟยเอ๋อวางแผนทำร้ายชูเหยียนปล่อยแล้วล่ะ เร็วเข้า ตามรถพยาบาลคันนั้นไป ห้าอันดับ นักแสดงสาวโป๊ะแตก แต่เจ้าเฟยเอ๋อยังคงได้แต่งงานกับเศรษฐี ที่แท้ภาพลักษณ์ของเจ้าเฟยเอ๋อก็ถูกเปิดเผย ค้นหาดาราโป๊ะแตก อันดับหนึ่ง เจ้าเฟยเอ๋อวางแผนทำร้ายชูเหยียน อันดับสอง เจ้าเฟยเอ๋อกับชูเหยียน อันดับสาม ความจริงเบื้องหลังอุบัติเหตุรถคว่ำของชูเหยียน ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว ที่แท้ราชินีของฉันก็บริสุทธิ์ รอให้คุณกลับมาราชินีของพวกเรา ไม่นึกเลยว่านอกจากเจ้าเฟยเอ๋อจะมีภาพเฉา แล้วยังใส่ร้ายชูเหยียนอีกนะ ฉันดูตั้งนานแล้วว่าข่าวเฉาของชูเหยียนน่ะมันเป็นข่าวปลอม โยเกิร์ตเกรล รอวันที่ราชินีของเราจะกลับมา ราชินีกลับมานะ จะมีโอกาสอีกไหมคะ รวม ห้าสิบเอ็ด คอมเมนต์ Happy We Fan Guys เราอยู่ข้างคุณเสมอ และตลอดไป รวม แปดสิบสอง คอมเมนต์ ถ้าเจ๋งที่สุด ไว้แฟน เอาใจฉันไปเลยชูเหยียน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เลี่ยงปิงปิง รวม หกสิบสอง คอมเมนต์ รีบกลับมานะชูเหยียน ชูเหยียน บอกว่าเธอชอบผมจบนะ แยกย้ายแยกย้าย หายไวนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คอมเมนต์ Die Hard Fan โอโอพี่สาว รีบกลับมานะคะ No Body ทั้งหมด เก้า คอมเมนต์ ที่ผ่านมาคงลำบากแย่เลย ในที่สุดก็กลับมาแล้วนะ คราวนี้ทำได้ดีมาก ขอบคุณค่ะเจสซี่ที่อยู่ข้างๆฉันมาตลอด พูดอะไรกันล่ะ ฉันน่ะ ดีใจที่เธอกลับมานะอาเหยียน ดาดฟ้า ภาพที่แอบชายชูเหยียน ลบออกไปหมดหรือยัง อย่าบอกเรื่องนี้ให้ชูเหยียน รู้แม้แต่นิดเดียว เข้าใจไหม เออเออครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็
หลานหลิง ราชานักแสดง ตอนที่ ห้าสิบสอง โรงพยาบาล รู้ข่าวไหม คนไข้ห้อง สามศูนย์สี่ อาการกำเริบ ออกตามล่าคนอีกแล้วอะ รู้สิ ก็เจ้าเฟยเอ๋อไง เมื่อก่อนเป็นถึงดาราดังเชียวนะ ใครใช้ให้เธอใส่ร้ายคนอื่นล่ะ สมน้ำหน้า ห้องคนไข้ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ฉันเป็นถึงดาราดัง ปีนี้ฉันต้องได้ขึ้นรับรางวัล ดูสิ ถ้วยรางวัลสวยๆทั้งนั้นเลย ใส่หัวออกไป ใครใช้ให้พวกแกเข้ามา หน้าเธอ นางชูเยียนแกมาได้ยังไง แกอย่าได้เจ็บไปเชียวนะ เพราะแก เพราะแกคนเดียว ฉันเสียโฉมและสูญเสียทุกอย่างก็เพราะแก ฉันจะลากแก แกจะต้องไปลงนรก
ลากฉันไปด้วยงั้นเหรอ ฝันไปสินะ เธอน่ะ คิดจะได้ตั้งแต่ ตอนที่เธอทำร้ายฉันแล้ว สิ่งที่เธอทำไว้กับฉัน ฉันจะเอาคืนให้เป็นร้อยเท่าพันเท่า อุ๊ย ลืมบอกข่าวดีนะ ข่าวที่เธอนอนกับผู้กำกับนะ ถูกแฉไปแล้วนะ เธอโดนชาวเน็ตแบน บริษัทก็ยกเลิกสัญญาของเธอ เธอจบแล้วล่ะ เจ้าเฟยเอ๋อ อย่าเพิ่งไปนะ นางชูเย็น ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ พยาบาลคะ คนไข้ห้องสามศูนย์สี่อาการกำเริบอีกแล้วค่ะ เร็วเข้าค่ะ ล็อกเขาไว้ ฉีดยาให้เธอเร็วเข้า นางโชเยียน แก อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ ยังมีคนที่เกลียดแก อีกตั้งมากมาย มิสเตอร์อาจะต้องฆ่าแก ด้านนอกโรงพยาบาล <sighs> เป็นอย่างที่คิด ฉันเดาไว้ไม่ผิด มีคนอยู่เบื้องหลัง คอยสั่งการเธออยู่ มิสเตอร์อา ใครกันนะ เทพธิดา
เพื่อนๆคะหลังจากตอนที่ห้าสิบสองนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นนักแปลคนใหม่นะคะ แต่nidchaจะขอพูดตามชื่อเดิมนะคะ เท่าที่nidchaจำได้นะ คือถ้าเป็นตอนถัดไปอะค่ะ คือจะเปลี่ยนจากฉู่เหยียนเป็นซูเหยียนอย่างเงี้ย nidchaจะขออ่านว่าฉู่เหยียนนะคะ จะไม่อ่านว่าซูเหยียนนะ แต่ในนั้นอาจจะเขียนว่าซูเหยียน แต่nidchaจะอ่านว่าฉู่เหยียนนะทุกคน ส่วนเกาหยินชวนอ่ะก็จะอ่านว่าเกาหยินชวนไปเลยนะคะ แต่ในนั้นมันเหมือนจะเป็นเกาอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ไม่ใช่คำว่าเกาหยินชวน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เข้าใจตรงกันนะคะ ก็คือจะอ่านตามปัจจุบันนะคะ ก็คือฉู่เหยียนก็คือฉู่เหยียนนะคะ แต่ถ้าตัวละครไหนจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ อาจจะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นชื่อตามเขานะ แต่ขอ นางเอกอะจะขอพูดชื่อเป็นชูเหยียนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนถัดไปเขาแปลเป็นซูเหยียนนะคะ แล้วก็ตอนนี้พระเอกกับนางเอกของเรานะคะ ก็ ผ่านพ้นวิกฤตมาแล้วนะคะ แล้วนางเอกของเราจะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะคะ คือแอบสปอยให้นิดนึงนะ ตอนต่อไป เท่าที่นิชาอ่านมาก็คือ เขาก็จะเปิดตัวกันแล้วนะคะ ทั้งคู่อะค่ะ เขาคือเขาจะเปิดตัวกันแล้ว แบบ ไปเดินห้างด้วยกันอะไรทำนองนี้นะคะ ก็น่ารักกุ๊กกิ๊กฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากค่ะ